ศักยภาพนะคะ เกษตรถ้าทำมัน ให้ไวใจ
กรณีของวัคซีนเข็มแรกนะครับเข็มแรกที่เราฉีดกันตั้งแต่วันที่ 20 21 นะครับที่มีทั้ง โรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับแล้วก็ฉีดที่ indoor นะครับมีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 20,000 กว่าโดสนะครับก็คือ หลังจากที่โรงพยาบาลเมืองพัทยาเนี่ยได้ ฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ 20 21 แล้วจำนวนวันละ 1,000 นะครับรวม 2 วันก็เป็น 2,000 นะครับ แต่นี้ทั้งนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการฉีดแล้วเนี่ยหน่วยงานอื่นๆเนี่ยมีการคือลงทะเบียนวัคซีนเข็มที่2เนี่ยก็คือวันที่ 4 ที่ 5 นะครับที่ 4 ที่ 5 ก็แต่ทางของเมืองพัทยาเนี่ยส่วนมากนะครับเมืองพัทยาเนี่ยจะฉีดวัคซีนเข็มแรกเนี่ยแล้วจะเว้นไว้ประมาณ 3 อาทิตย์ ตามหลักการก็คือการฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วเนี่ยจะเว้นไว้ 2 ถึง 4 อาทิตย์นะครับทางเมืองพัทยาทุกครั้งเนี่ยจะเว้นช่วงการฉีดไว้ประมาณ 3 อาทิตย์ของทุกครั้งนะครับ ก็คือผลนี้ก็คือ ถ้าเว้น 3 อาทิตย์เนี่ยก็จะตรงกับวันที่ 10 กับ 11 นะครับ 11 นี้นะครับก็คือ เป็นการที่เราเว้นระยะ ตามกำหนดของสาธารณสุขอยู่แล้วว่าไม่เกิน 4 อาทิตย์ของการฉีดวัคซีน เรามีวัคซีนอยู่แล้วแต่ว่าการเว้น ระยะของที่เราทางโรงพยาบาลเมืองพัทยานัดทุกครั้งเนี่ยจะเป็นเว้นระยะ 3 อาทิตย์ทุกครั้ง ช่วงที่จะฉีดนี้นะครับเราก็เตรียมความพร้อมทุกครั้งนะครับ ที่แรกเนี่ยเรา เตรียมความพร้อมไว้ว่าเราฉีดได้ประมาณวันละ 1,000 แต่หลังจากที่เราฉีดไป 2 วันแล้วเนี่ย ทางผู้บริหารของโรงพยาบาลเมืองพัทยาเนี่ยก็มีความเห็นว่าเราสามารถฉีดได้วันละถึง 2,000 คนนะครับเพราะครั้งที่แล้วเนี่ย 1,000 คนเนี่ยเราสามารถฉีดได้ เสร็จเนี่ยประมาณบ่าย 2ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการฉีดเข็ม2เนี่ยก็จะมี เข็มแรกของแอสตราเซเนกาเข้ามาด้วยนะครับก็คือเริ่มฉีดแต่วันที่ 7 ขึ้นไปนะครับที่ 7 ขึ้นไปที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้นะครับก็คิดว่าจะที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้เนี่ยจะลงประมาณวันละ100 คนนะครับที่ระบุที่โรงพยาบาลเมืองไว้นะครับ